วอลโว่คาร์ประเทศไทย เปิดตัว Volvo ES เก้าสิบ รถไฟฟ้าเต็มรูปแบบรุ่นใหม่ล่าสุดครั้งแรกในเอเชีย ที่มาพร้อมกับนิยามใหม่ แห่งความอเนกประสงค์ และนวัตกรรมการขับขี่อันล้ำสมัยไว้ได้อย่างลงตัว
วันนี้เราเปิดตัว Volvo อี เอส เก้าสิบ นะครับ จริงๆเป็นรถอย่างที่เราเรียนให้ทราบแต่แรกเป็นแพลตฟอร์มใหม่ซึ่งเรา develop ขึ้นมาเป็นรุ่นที่สองแล้วของ Spa ทู นะครับ เป็นรุ่นน้องต่อจากตัว อี เอ็กซ์ เก้าสิบ อยู่บนแพลตฟอร์มที่เป็นต้องเรียกว่าเป็นกึ่งกึ่งซีดาน ไม่ใช่เป็นซีดาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัว อี เอส เก้าสิบ เองเนี่ยอย่างที่ผมเรียนไม่ได้เป็นซีดานสักทีเดียวเราเราเรียกรุ่นนี้เนี่ยว่าเป็น Fastback ในขณะเดียวกันในรูปรูปลักษณ์เองซึ่งซึ่งขนาดการนั่งหรือว่าประโยชน์ใช้สอยเนี่ยจะค่อนข้างสูง รถเองมีพื้นฐานของ ground clearance ที่สูงจากถนนเนี่ย ถึง สิบแปด เซนแปลว่าอะไรมันเกือบเกือบที่จะเท่า เอส ยู วี รุ่นเล็กๆแล้วแปลว่าการใช้งานในถนนบ้านเราเนี่ยยิ่งให้ประโยชน์ที่ที่ที่สูงยิ่งขึ้นนะครับ จุดเด่นของรถรุ่นนี้เนี่ยต้องบอกว่า หนึ่ง ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับวิ่งได้ไกล เจ็ดร้อยห้าสิบห้า กิโลเมตรนะครับ เอ็น อี ดี ซี ใช้แบตเตอรี่ที่เป็น แปดร้อย โวลต์ แปลว่าถ้าใช้งานร่วมกับเครื่องชาร์จที่เป็น ดี ซี สามร้อย กิโลวัตต์เนี่ยคุณสามารถที่จะชาร์จได้ระยะเวลาที่สั้นมากนะครับ สิบ นาทีเนี่ยวิ่งได้ถึงประมาณสัก สามร้อย โลแล้ว รุ่นนี้เนี่ยพร้อม ส่งมอบนะครับภายในปลายปี